นี่ตอนนี้นี่เหมือน เหมือนมีม็อบประท้วงเลยอะ แต่จริงๆคือที่ยืนยืนอยู่นี่นี่คือ G E G K G D เขารวมรวมกันนะ ผมกำลังผ่าวงเลยแป๊บ ขอขอขอผ่าวงแป๊บ
Everything changes.
โพสโพสก่อนโพสก่อนแป๊บนึงครับพี่ต้นกำลังทำงานแบบว่าอลังการมาก เดี๋ยวผมขอดูเฟรมแป๊บ นี่ก็ทำงานไอ้นี่ก็ทำงาน
ทุกคนทำงานหมด ผ่านโซเชียลนะคะ
อืม
นี่คือเราดูเราดูหลังมอนิเตอร์นะฮะ
ไหน มองไม่เห็นค่ะ
อันนี้กลุ่มไง โฟกัสโฟกัส โฟกัสยังไงทำไมมัน
โฟกัสไม่โดน
เออทำไมโฟกัสไม่โดน
อันนี้อันนี้อันนี้ด้วย
เออ
อันนี้เราก็มีอุปกรณ์การทำงานของเรา
ก็ก็เป็นก็เป็นกลุ่มนะครับ เป็นโค้ชเป็นไงครับเป็นไงวันนี้
โอ้โห นั่งลำบากตรงไม่มีเครื่องเสียงนั่นแหละ แล้วก็
ก็บอกแล้ว
คือสถานที่มันมันสถานที่มันมันใหญ่
ขโมยเขาขโมยเขา
มันขโมยเขาใช้ใช่แต่โชคดีว่าคือเรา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 ตั้งเป้าอยู่แล้วว่าเราไม่เราไม่เราไม่อะไรดึกไง
แต่ว่าก็คือเยอะเยอะมาก
เกินสามร้อยอ่ะ
เกินสามร้อย
เพราะว่าอย่างนี้ในในในช่องจอดแต่ละล็อกหนึ่งล็อกเนี่ย เราเฉลี่ยว่าหนึ่งล็อกประมาณห้าสิบคัน
อืม
ตอนนี้ทั้งหมดเนี่ยมีอยู่ประมาณเท่าที่เดินเมื่อกี้ถ่ายถ่ายรวมๆนะ ประมาณก็แปดล็อกเป็นอย่างต่ำที่ที่เป็นที่เป็นรถแจ๊สหรือรถฟิตอย่างเดียว
อืม คือวันนี้แบบว่าปล่อยแบบปล่อยแบบไม่เราเราไม่อะไรเลยไงเพราะว่าเราแค่แบบอยากให้คนมามาแบบมา คือบางทีเรามีงานมันถูกบีบจำกัดด้วยเวลาหรือกิจกรรมต่างๆไงคุณไม่ได้มาเดินดูเราจริงๆแต่วันนี้ก็คือแบบว่าเหมือนแบบเอารถมาจอดปุ๊บอ่ายังได้เดินดูชิลๆเรามีสติ๊กเกอร์
อืม
ทำแจกสติ๊กเกอร์ก็คือ ลงทุนกันเองทำกันเองพวกแอดมินแบบว่าอ่ะออกตังออกตังกันเองทำแจกเลย
ก็คือพูดง่ายๆคืองานเนี้ยเหมือนเป็น เหมือนเป็นงาน test ก่อนหน้า Fit Fest
อืม
ถูกไหมพูดง่ายๆคืองานเช็คฐานกำลังนั่นเอง
อืม
ก็ดูดูสมาชิกรอบทั้งหมดทั่วกรุงเทพเท่าที่พอมี
อืม
อันนี้คือแจ้งล่วงหน้าถ้า ไม่น่าจะเกินเดือน
อันนี้เหรองานนี้เหรอเดือนหนึ่ง
เออ ใช่ไหมเป๊ะเออประมาณนั้นอ่ะเพราะว่าเท่าที่เห็นนะแล้วก็ผลตอบรับก็มาดีนะ
อืม
อืมอ้าวเท่าที่เท่าที่พี่เห็นนะ
ครับ
เยอะมาก
ก็เท่าที่เห็นนะเยอะ
ไม่รู้แต่แต่ผมว่าผมว่างานนี้ไม่ต้องมีโดนด่าเพราะว่าเราไม่ทั่วถึงไง
ต้องมี ก็พรุ่งนี้เดี๋ยวก็เดี๋ยวก็รู้
เออแต่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราไม่ได้ซีเรียสเราไม่ได้ซีเรียสอะไรอยู่แล้วพวกในเรื่องพวกนี้เพราะว่าเราเข้าใจอยู่แล้วว่าเราทำงานตรงนี้
คือคือปัญหาปัญหาของงานการจัด meeting อะครับคือยิ่งคนมันอยู่เยอะนั่นไงอันน้ำเปล่าไม่คือ
ขอบคุณผลิตภัณฑ์ดีๆน้ำดื่มตาสิงห์ด้วยนะครับ
มึง มึงขายมึงขายของ hard sell มาก
<laughs>
อ่ะก็เผื่อเผื่อพี่แก่นจะมองเห็นนะครับสนับสนุนกิจกรรมนะฮะ ก็ครับที่ที่บอกประกาศไปเมื่อกี้เป็นฟิตเฟส
อืม
น่าจะประมาณ
ตุลา ครบปีพอดี
อ่าก็ปีที่แล้วเราจัดสามสิบเอ็ดตุลา
เพราะปีที่แล้วก็ตุลา ใช่ปีนี้ก็ประมาณนั่นแหละปลายเดือนปลายปลายตุลา
นะครับ ปีประมาณประมาณตุลา
สถานที่ไม่บอกครับกิจกรรมไม่บอกครับ
ธีม มีอะไรรู้เรื่องมั้งเนี่ย
ไม่บอกอะไรเลยครับ
รู้อย่างเดียวคือมึงเตรียมรถนะครับ
<laughs> คือสรุปจริงๆแล้วก็คือ
คือยังไม่รู้เรื่อง
ยังไม่รู้อะไรเลยเหมือนกันเพราะว่าตอนนี้ตอนนี้คือกำลังเคลียร์เรื่องสถานที่อยู่
พริตตี้เยอะไหม
อืม
พิตตี้เหรอโถไม่ต้องห่วงคือบูธสปอนเซอร์เราแบบว่าคือเขาเตรียมขนกันมาอยู่แล้ววันนี้คือจริงๆสปอนเซอร์เรามาเยอะนะ
ไม่มี เออ สปอนเซอร์วันนี้ที่มีก็อ่าโอเคเมื่อกี้เห็นคามุอิ
คามุยเลมโก้ครับคามุยเลมโก้แล้วก็มี
อ่า อ่า อ่า
โทษนะ เออมีอะไรวะลืม คามุย
บ้านหมี
เลมโก้บ้านหมีคาร์บอน
เออ
อ่ามีเวสสปอร์ต
อืม
นะครับแล้วก็มีเอ่อพรเทพชกอัพ
ครับ
มีดาต้าเทค
อืม ขาดแม็กยาง ผ้าเบรก เออประมาณนี้
ก็ก็เยอะนะวันนี้
ก็เยอะก็ก็คือเอาเอาของพรีเมียมมาช่วยแจกกัน
เขาก็มาให้กันหน้างานแล้วแบบว่าคือแบบพี่ต้นเขาก็เอากล่อง กล่องกล่องกล่องอะไรไฟฟ้ามูลค่า หกพัน บาทมาแจก
ครับ แล้วก็คามุอิก็ส่งตัวแทนมา
มอบเครื่องแก้วไป
มอบเคลือบแก้ว
ห้าหกหมื่นนะ
เออเพราะว่าเคลือบแก้วชุดหนึ่งเฉพาะรถแจ๊สก็ประมาณสองหมื่นห้าพันนะครับไซส์ของรถแจ๊สนะครับเอาเป็นว่าใครก็ตามที่มีรถในโมเดลที่เป็นรถแจ๊สหรือฟิตนะครับไม่ว่าจะ
สองหมื่นห้า
จี ดี จี อี จี เค นะครับสามารถร่วมพูดคุยกับเราได้ทางไหนบ้าง
เอ่อ Facebook ครับเป็นกลุ่มนะครับก็พิมพ์ไปเลย ฟิต จี Thailand
ครับ
หรือว่า ฟิต จี เค Thailand
ครับ คือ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 แอดมินเท่ากัน
ฟิต จี เค ก็คือแจ๊ส เป็นแจ๊ส body ตั้งแต่สองพันสิบสี่ขึ้นไปเป็นก็จะเรียก body จี เค
อืม
นะครับ body สองพันแปดถึงสองพันสิบสามก็จะเรียก จี อี
อืม
นะครับแต่ว่าเราใช้คำว่าฟิตเพราะว่าเราชื่นชอบในการตกแต่งสไตล์รถญี่ปุ่น
อืม
เพราะว่า body ที่ญี่ปุ่นเขาจะเรียกว่าฟิต
ค่ะ
เออเพราะฉะนั้นเราก็เลยมาแบบว่าเลยเกิดกลุ่มขึ้นมาว่า
รู้เรื่องรู้เรื่องกับเขาบ้างไหม
อยากเป็นฟิต
รู้สิฟิตเฟสปีที่แล้วหนูก็อยู่
อันนะเออ
ก็ ดูแถมตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วปีที่แล้วเรามีรถมา ร่วมกี่คันนะคะ
คือบัตรเราอะขายไปห้าร้อยใบ
อ่า
แต่รถมาจริงๆน่ะเกิน
ใช่จำได้ว่าไม่มีที่จอด
ไม่มีที่จอดที่จอดไม่พอก็น่าจะร่วมๆไปเกือบหกร้อยอ่ะ
อืม อ่า ก็เอาเป็นว่า ปีนี้จะเป็นยังไงหน้าตาไงเดี๋ยวติดตามกันเดี๋ยวเดี๋ยวจบจากตรงนี้พี่ต้นเราก็ต้องไปนำขบวนต่อ
อืม อืม
แต่คาดว่าน่าจะทำลายประวัติศาสตร์ปีที่แล้วนะดูท่าทาง
นะ อืม ก็ต้องดูสถานก็ก็
คนเยอะมากแต่วันเนี้ย
อืม
ก็ต้องดูสถานที่เพราะว่า
ก็นี่แบบว่าเราแบบประกาศแบบเล็กๆนะแบบ
อืม
เราเราเราก็เกรงใจเพราะว่าเรารู้อยู่แล้วว่างานเราไม่ทั่วถึงแน่ๆ
อืมเฮ้ย
เพราะฉะนั้นมันก็เลยได้แค่นี้
อืมอืม
เราพยายามแล้วคือแล้วแบบเรามีแค่โทรโข่งตัวจิ๋ววันเดียวอ่ะ
แต่รอบหน้าต้องเปลี่ยนเครื่องแต่งกาย costume เป็นแบบชุดแอโรบิก
ทำไมอ่ะจะขึ้นไปเต้นวันนั้นน่ะเหรอ
ไม่ใช่ก็เห็นขึ้นไปอยู่บนเวทีแอโรบิกไม่ใช่เหรอ
เราก็ขโมยสถานที่เขาใช้นะวันเนี้ย
ขนาดถ่ายขนาดถ่ายตอนนี้ก็ขโมยสถานที่แมคโดนัลล์เขาเนี้ย
เออ ไม่รู้ว่าแบบแม่งพรุ่งนี้จะมีคลิปออกคลิปคลิปลงแบบข่าวทีวีหรือเปล่าไม่รู้แบบว่าเฮ้ยแม่งแบบกลุ่มรถแจ๊สแม่งเยอะอะไรอย่างงี้แต่ว่าเราเราคือพยายามกำชับแบบเฮ้ยคุณอย่าแซดเสียงนะเนี่ยได้ยินป่ะล่ะนั่งนั่งอยู่เนี่ยได้ยินไหมเงียบกิ๊บ
คลิปประจานคลิปประจานคลิปด่า เออ เงียบ เงียบกิ๊บ
มาแบบเรียบร้อยมากเป็นงานแรกที่รู้สึกว่าไม่มีแบบแอนแอนแบบ
เพราะว่า
อ่า
เสียงท่ออะปกติต้องแบบ
เพราะว่าโดย
มี
เบิ้ลกันมา
ปกติ
มีมีก็คือมีมีรถรถที่เป็นรถแข่งจริงคือพี่เขาเอามาคือเขาเขา
แล้ว
คือมันเบาไม่ได้จริงๆมันเบาไม่ได้จริงเพราะว่ารถมันเป็นแบบนั้น
อยาก มันเบาไม่ได้จริงอันนั้นน่ะ แต่เขาก็พยายามมาแบบเบาที่สุดแล้วไงเข้าใจป่ะเห็นป่ะเห็นป่ะเห็นรถ
เงียบที่สุด คานคานเป็นคานเป็นเต่ามาเกียร์ต่ำมาเลยนะ
มีรถพี่ปายพี่ปายก็วางวางเครื่อง เคยี่สิบ
อ้าว
อ่า
พี่ไปมาเหรอ
มาฮะพี่ปายมาพี่
อ๋อ
ไม่เห็นไม่เห็น
ปายมา มาเขาก็เอาเขาก็เอารถเข้ามา
อ๋อเหรอ
ก็เอาเป็นว่าอย่างนี้ครับใครที่สนใจนะครับทั้งทั้งโมเดล หลายๆอย่างนะครับทั้งฟิตทั้งจาร์ดนะครับก็ คุยกับต้นได้นะครับแล้วเดี๋ยวเราคงไปเจอกันอีกทีหนึ่งตอนงาน Fit Fest นะครับก็เราคงไปช่วยเขาทำนะไปเสนอหน้าเขาเดี๋ยวไปดูทีมงานเขาว่าตอนนี้เราก็ยังไม่รู้เหมือนกันทีมงานมันเป็นยังไง
อืมเอาแล้ววันนี้มาเดินทำอะไรกัน
ไม่รู้
ไม่รู้ก็โดนลากมาตลอดเวลาเลย
เดินเล่น เออ
อ๋อเหรอ
เราก็เราก็
นี่ถ่ายปิดหรือถ่ายเปิด
ถ่ายถ่ายปิดแล้ว
แล้วดูดิหนังหน้านี่คือแบบว่าไม่ได้ให้เกียรติ
อ่าปิดรายการก่อนปิดรายการก่อน
ปิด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 
ปิดเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปถ่ายเปิดใหม่
เหรอนี่บอกเขาอย่างนี้เลยใช่ไหม
เออ
ใช่
<laughs> นี่ทำงานกันอย่างนี้เลยใช่ไหม
มันกดกันมันเลียวไง
โคตรโหดเลยเออ
เออมัน
คือโหดมากเพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวอีกสักแป๊บหนึ่งเดี๋ยวต้นก็ต้องไปอยู่ในขบวนนะครับเดี๋ยวเราจะเก็บภาพเป็น
อ๋อ
rolling shot นะครับเป็นแบบบนท้องถนนเยอะๆนะครับเป็นเป็นฟิตเยอะๆนะครับบนท้องถนนมาให้ดูกันนะครับวันนี้ขอบคุณมากสำหรับพี่ต้นแล้วครับเป็น พิธีกรรับเชิญนะครับแล้วก็
ค่ะ
เราคงเราคงจะติดตามพี่ต้นไปสำหรับกิจกรรมหลายๆกิจกรรมนะครับและที่สำคัญคืออ่าตอนนี้คุณอยู่ในรายการคันสุดขั้วนะแต่ในรายการ Yes I Am เนี่ยก็จะเป็นช่วงตามชิมนะครับผมไม่อยากใช้คำไม่สุภาพมากเลยนะว่าช่วงช็อปกินแหลกนะฮะ
ไม่เอา
เอา
ชิ้นใหญ่ไปกินออกทีวีน่าเกลียด
ก็ไปติด ก็ไปติดตามกันได้นะครับใครมีเมนูอะไรเด็ดๆนะครับแนะนำกันได้นะสำหรับพี่ต้นและก็ทอฝันนะครับก็วันนี้ลาไปก่อนนะครับสำหรับคันสุดขั้วนะครับพบกันใหม่ได้ทุกวันเสาร์นะครับ ยี่สิบนาฬิกาสี่สิบนาทีถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบนาทีนะครับทาง Speed Channel True vision หกเก้าหนึ่ง นะครับแล้วสามารถดูย้อนหลังได้ทาง YouTube นะครับ search คำว่าคันสุดขั้วนะครับ
ถ้าเราพูดไปนี้ล้มล่มเลยนะ
ล่มล่มล่มกูท่องมากูท่องมา
เราห้ามขัดไงคือเราห้ามขัดเดี๋ยวนางจะหลุดไง
คุยกันคุยกันได้นะครับผ่านทางแฟนเพจของรายการนะครับคันสุดขั้วนะฮะแล้วก็ติดตามทอฝันได้ทางแอปพลิเคชัน อินมีนะครับ
ตอนนี้ก็กำลัง on อยู่ด้วย
นี่ก็ on อยู่เหมือนกันครับแอปพลิเคชัน
แล้วตอนนี้กำลังได้ดอกไม้เยอะแยะจากฟูกุนะคะ
อ่า
เขาอาจจะให้ฉันก็ได้นะ
ให้ฉันฟูกุให้ใคร
อ๋อโอเค
ติดตามติดตามต้นได้นะครับติดตามต้นได้ในรายการคันสุดขั้วแล้วก็จะแอมนะครับก็จะแจมกันมาอย่างนี้สนุกสนานนะฮะ
อ่า
พบกันใหม่ได้สัปดาห์หน้านะครับสัปดาห์หน้าเราจะไปไหนเดี๋ยวทำอะไรบอกอีกทีนึงเออสัปดาห์หน้าจองตัว สัมภาษณ์รถกุลิโกะ
ใช่ค่ะก็สัปดาห์หน้า
โอ้ต้องสัมภาษณ์ด้วยเหรอ
เออ
ใครอยากใครใครชื่นชอบกูลิโกะอะไรอย่างนี้แล้วสีชมพูก็มาติดตามกันว่า
ดูดูหน้าแบบ
กูลิโกะมีที่มาที่ไปเป็นยังไง
ดูหน้าบอกว่าจะต้องสัมภาษณ์ด้วยเหรอ
สัมภาษณ์สิเอ่ออะไรเนี่ยสัมภาษณ์ไม่กูลิโกะนะคะ
นี่นี่ จะดีเหรอ
โอ้ยอ่าโอเควันนี้บ๊ายบายราตรีสวัสดิ์ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
Life. Life.